ด้วยอีกเจ็ดร้อยแล้วค่าเดินทางค่าน้ำมันผมออกเอง
อย่าลืมนะคะเอฟซี
กลับมาอีกแล้วเด้อ
ครับ
วันนี้ เจ็ดสี่สองห้าแปดเก้าแปดหก
ครับ
นะคะ
เย็นนี้สองทุ่มครึ่งเนาะ
งวดสุดท้ายของซองที่เจ็ด
เป็นเป็นรอบสุดท้ายเพราะว่าเราเขาเรียกว่าเป็นรอบเนาะเป็นงวด
เป็นรอบสุดท้ายของซองที่เจ็ด
รอบสุดท้าย ซองสองซองที่เจ็ด
ค่ะ
รอบรอบสุดท้ายซองที่เจ็ดชุดนี้
ชุดนี้ มันมันมันที่ออกมาแล้วมีตัวอะไรบ้างขอย้ำหน่อยของผมเพิ่ง
โอ้เพิ่งดับดับติดติดนะ
ได้ มันมันดับดับติดติด
ที่ออกมาแล้ววันวันที่เจ็ดที่เอามาถ่ายทำวันที่หกวันนั้นถ่ายทำประมาณยี่สิบช่อง
เนาะ อ่า วันนั้น
รัตตมณีชาแนล คนสุรินทร์ อะไรความเชื่อเยอะเยอะมากเลยวันนั้นไม่ต่ำกว่ายี่สิบช่อง
อืม
ถ่ายวันที่หกวันที่เจ็ดออก
รับมาวันที่หก
ห้าเก้า รับมาวันที่หกออกวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดหก
ออกเก้าห้าไอออกออกออกห้าเก้า
ออกเก้าห้า
ก็มีคนถูก
ก็ตัวกลับนั่นแหละอืมอืม
ตัวกลับพอวันที่เก้า ออกเก้าห้าออกตัวเต็ม
อืม อืม
วันที่สิบเอ็ดรอบที่สามหลุด
หลุดออกหนึ่งหนึ่งวันนั้น
ออกหนึ่งหนึ่งหลุด
อืม
เท่ากับเราบวกหนึ่งเราบวกหนึ่งนะเราเราสองเราชนะก็หนึ่ง
อืม
ทีนี้พอรอบที่
วันที่สิบสี่
ที่ไม่ใช่สิบสี่หยุดสงกรานต์
หยุดสงกรานต์เลยเลยเลื่อนเลื่อน
เลื่อนสิบหกหยุดมาออกสิบแปดสิบ
เลื่อน เลื่อนสองรอบ
เท่ากับลาวันที่สิบแปด รอบที่สี่รอบที่สี่เข้าหนึ่งหก
คือวันที่สิบแปดเข้าหนึ่งหกเลยไม่ต้องกลับ
ก็ไม่ต้องกลับก็คือว่า สี่รอบเข้าสามรอบ
สี่รอบเข้าสามรอบ
ทีนี้พอห้ารอบ
รอบที่ห้าคือมัน
มาเข้าสองสี่
มาเข้าสองสี่
ครับ
รอบที่ห้าคือวันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์เนาะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบจันทร์เข้าสองสี่ตัวเนี้ย
อืม
นี่ก็มีคนถูกเพราะว่าคนที่เล่นประจำเขาจำได้ว่าเนี่ยมันจะขีดตัวหน้าให้
อืม
ขีดตัวหน้ามันก็ถูก
แล้วรอบสุดท้ายคือวันนี้วันที่ยี่สิบสาม
รอบสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสามก็มีโซนนี้ยังไม่ได้ออก
ที่โซนยังไม่ออกก็มันก็ไม่แน่อันที่ออกแล้วอาจจะมาอีกก็ได้เนาะ อืม
ก็มีว่ามีสิทธิ์มาอยู่
ก็ไม่แน่ก็
แต่เลขส่งท้ายไม่เคยพลาด
อืม
ก็ไม่รู้งวดที่แล้วส่งท้ายอ่ะห้าสี่สี่ห้า
แต่ แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ซื้อแต่ตัววงกลมให้นะตัวอื่นก็ซื้อได้เนาะถ้าใครชอบเนาะอืมอืม
อันนี้เป็นเลขที่ผมชอบไปเฉยผมเน้นไว้ รอบปีรอบสองที่หก
อืม
สองที่หกส่งท้ายสี่ห้าออกตัวนี้
อืมอันนี้ตอนนี้แอดได้ผ้าเย็นมาติดโทรศัพท์ไว้แล้วมันเลยใช้ได้หน่อยกว่าจะนึกถึงได้ขอโทษขออภัยเด้อ
ครับ
เอฟ ซี เด้อ
ครับก็
เป็นไงบ้างใครเข้ามาแล้วเป็นยังไงภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ
ดูดูดูไว้ คนมีฝันคนดูอะไรแล้วช่องคนมีฝันขอบคุณที่เข้ามารับชม
ต่อ
กี่คน
ก็
ที่เขาคนเข้ามาเป็นยี่สิบสามสิบวันนับ
ถึงยี่สิบไหม
ก็เยอะนะคะตอนนี้
อืม
ของผมอันนี้
แต่ว่า
แล้วใครว่ายังไงเนาะใครอยากได้
อยาก
คอมเมนต์มา
เร็ว
ให้คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ
หรืออยากได้ช้าเนาะถ้าอยากได้เร็วกดหนึ่งให้หน่อยนี่
คอมเมนต์ด้วย กดหนึ่งนะผมจะเอามาอย่างไว
กดหนึ่งก็จะไปอย่างเร็วเลย
อืม
ก็ถ้าจากร่วมบุญก็ร่วมบุญ ร่วมเดินทางก็นี่ก็ได้เนาะ
นี่สองนี้นะ
add ไลน์
เออ add ไลน์มา
แล้วก็ add ไลน์มาเนี้ย add ไลน์เบอร์ของช่างจรวดเอง
ไม่รู้ว่าตอนนี้สัญญาณนะคะเป็นยังไงบ้าง
อืม
เอฟ ซี ยังไม่คอมเมนต์เข้ามานะคะช่วงแรกๆนะคะเห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะอยู่
นี่เนาะ แล้วแล้วถ้าใครจะร่วมบุญก็
ตอนนี้นะคะก็
ถ้าถ้าใครมีโชคมีอะไรจะร่วมบุญก็ไม่ตามกำลังศรัทธาที่ได้เนาะได้น้อยก็ร่วมบุญน้อยได้เยอะก็ร่วมบุญเยอะ
การเชื่อมต่อช้า
นี่นี่คือ
<laughs> หรือว่าสัญญาณไม่ชัดเจนยังไงเนาะนี่
เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยของช่างจรวดที่จะร่วมบุญ
ครับ
กับซองละล้านผ่านตลอด เจ็ดรอบรวมรัฐบาลไทยแต่ซองนี้รัฐบาลไทยไม่มาเนาะ
ครับ
มาเพื่อนบ้านแล้ว สี่รอบรอบนี้เป็นรอบที่หก
รอบรอบที่หก
แต่เป็นวันสุดท้ายของ
สองที่แปด
ลุ้นรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วสิ้นสุดวันที่ยี่สิบสามด้วยอย่าเข้าใจผิด เอฟซี
อืมเพราะว่ามันเลื่อนสงกรานต์เนาะ
ครับ นี่ เอฟ ซี โทรมาสองล้านล้วนๆมีแต่ถามเรื่องสองล้านสองล้านสองล้านหมดเลย
อืม มีใครเข้ามาบ้างเนาะ
อ่ะนะคะเอฟ
โทรศัพท์แอดก็ไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลยตอนเนี้ยแต่พอ
ซี ขอบคุณที่ติดตามนะคะอ้าวคุณพ่อดุลนะคะ อยากได้เร็วนะคะ
เอฟ ซี
กดหนึ่งเข้ามาแล้ว
กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งมา
อืม
กดหนึ่งกดหนึ่งนะคะ
กดรัวๆเลย
กดหนึ่งรัวๆเลย
อ่ะกดหนึ่งนะคะกด กดเข้ามาแล้วนะคะ กดหนึ่งเลยนะคะ กดรัวๆเลยเอฟ
โทรศัพท์แอดมีปัญหาด้วยเนาะ
ซี นะคะจะตามให้เดินทางนะคะ วันศุกร์เช้านะคะ ช่วง
วันวันพฤหัสพรุ่งนี้ไปเลยเนาะ
ช่วงเที่ยงนะคะ ได้ซองมาเลย เอฟ ซี
เลยสอบว่าถ้ายังไงพรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่
ลุ้นล้านนะคะลุ้นล้านกับ
อืม
ต้องไปตั้งแต่เช้าถ้าไปตั้งแต่เช้า
เลขซองนะคะหนึ่งล้านกีบ
อืมถ้าถ้าคนกดหนึ่งมาช่างจะไป
กดหนึ่งรัวๆเลยค่ะ
ไวพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้กลับมาตอนบ่าย
ครับแต่ถ้ากดถ้า
รับ รับตัวเลขวันศุกร์พอดีเลยเนาะ
เลข พอดีแต่ถ้ากดช้าก็ต้องวันจันทร์เลยครับ
อืม อืมถ้ากดช้าก็เป็นรอบวันจันทร์เนาะ
ค่ะกดช้า ไม่เอาใจ เอฟ ซี เนาะ
อืมก็ก็
กดช้าในวันจันทร์
ไม่เอาใจแล้ว
ก็ก็คนยังไม่เห็นไม่อยากได้ไม่เห็นกด
อ่ะกดหนึ่งรัวๆเลยค่ะขอบคุณมากนะคะคุณ
ไม่อยากได้ไม่
อะไรเลย
สาลีทองนะคะ
อยากได้
กดหนึ่งรัวๆนะคะ
อืม
เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้นะคะร้อยซับกับคนมีฝันนะคะ
ถ้าถ้าถ้าใครอยากได้กดหนึ่งรัวๆเลย ตอนนี้
จะร่วมทำบุญนะคะ เพราะว่าอยาก
ครับ
ใครเข้ามาแล้ว
ได้ซองมาให้ เอฟ ซี นะคะถ้า
สิบเจ็ด
ครับ
เอฟ ซีอยากร่วมซองทำบุญด้วยนะคะ
ทีโอ้ สิบ
อย่าลืมบัญชีหกหกสองหนึ่งสองสอง
ยี่สิบท่านเนาะคนเข้ามาแล้วยี่สิบท่าน
สามศูนย์เจ็ดสอง
อ่า
หกหกสอง
คุณ
หนึ่งสองสอง
คุณอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนี่กดหนึ่งแล้วเนี่ย
สามศูนย์เจ็ดสองกรุงไทยคุณธีรธรพวงประยง
เสียดายโทรศัพท์ผมวันนี้มัน
นะคะ เอฟซีกดหนึ่งรัวๆเลยนะคะ
ไม่ค่อยดีเนาะ เออ
วันที่ วันที่
ถ้าอยากได้เร็วก็พรุ่ง
อะไรนะวันศุกร์
ยี่สิบหก
นี้ไปรับมาให้เนาะ
ยี่สิบหกใช่ไหม
ยี่สิบหกยี่สิบห้าผมเดินทางไปเอา
วันที่ยี่สิบหก นะคะ วันวัน
พรุ่งนี้วัน
เฮ้ยมันเอ้ยเดี๋ยว
วันศุกร์ เดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้วัน
เฮ้ยผมออกเฮ้ยผมออกยี่สิบห้าดิ
ยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้าผิดจำวันผิดแล้ว
ยี่ห้าวันศุกร์
ยี่สิบห้าเช้ายี่สิบห้าบ่ายเอาได้เลขซองเลย
ครับ
กดหนึ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ
ไม่ถ้า
กดหนึ่งแล้วกด
ถ้าถ้า
แชร์ด้วยเออหนึ่งแล้ว
แชร์
วันวันวันนี้วันพุธเนาะ
แชร์ วันนี้ยี่สิบสาม
ค่ะ
ถ้ามีคนกดหนึ่งวันพฤหัส
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปเลยยี่สิบสี่ไปเลย
วันพฤหัสสร้างจะไป
ไปเลย
บ่ายวันพฤหัส เอาตัวเลขมอบให้
มาเลยครับครับ
กับ เอฟซี เลยบ่ายวันพฤหัส
ครับไปจังหวัด ใช่
พฤหัสไม่มีนะ
นั่นแหละ
ไม่เราต้องเอาพฤหัส
ก็เรา ตอนแรกวันพฤหัสพวกจะเอาเตรียมตัวไปวันศุกร์ไง เออเราต้องเอาเลขเอาลงคลิปตั้งแต่วันพฤหัสยาวๆคลิปเราถึงจะได้ขึ้นไง
อ๋อ เพราะว่าวันวันนั้นศุกร์นี้ก็ได้มาซองที่
นั่นแหละ วัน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 พฤหัสเราต้องได้
ตอนที่แปด
ซองที่แปด
ได้ตัวเลขอืมวันวันพฤหัสเราต้องได้ตัวเลขวันศุกร์เขาได้เตรียมตัวซื้อ
ครับวันพฤหัสช่วงบ่ายๆน่าจะได้เลขแล้วล่ะ
อืมอืมวันพฤหัสถ้าใครกดหนึ่งมาคุณอะไรนี่เนาะ
บ่าย
แต่ว่าบางที
คุณสัมภาวุฒิดูดิอ่านนะ
ถ้าถ้าเราไปเอามา
ตอนนี้ลอง
วันศุกร์
อ่านฟังเสียงช่างนะ
น่าจะดีนะ
ได้วันศุกร์ได้วันศุกร์
เพราะว่าเช้าวันศุกร์เราไป
อืม
วันศุกร์วันไม่วันศุกร์ถ้าผมไปผมต้องไปแต่ตีสี่
ไปถึง
อืมแล้วแล้ว
แต่แต่ถ้าเลขก็มาประมาณเที่ยงเที่ยงจะเจอกัน
ค่ะ เที่ยงเจอกัน
คือยังไงผมต้องไปถึงนู่นอ่ะมันสองโมงเช้าอยู่แล้ว
กดหนึ่งแล้วกดแชร์ค่ะเอฟ ซี กดหนึ่งแล้วกดแชร์
ถ้าถ้าใครอยากได้วันพฤหัสกดหนึ่งเนาะใครอยากได้วันศุกร์กดสอง
อ่ะเอ็ดขอวันวันศุกร์นะคะเพราะว่าเอ็ดว่างวันศุกร์
ได้ได้ ได้
วันวันวันพฤหัสวันพฤหัสมาตอนเย็นตอนบ่ายก็แล้ว
เอ็ดว่างวันศุกร์นะคะ
ได้ตอนเย็นตอนค่ำค่ำเลยจะมาเย็น
เออตอนบ่ายมา
เพราะว่า
วันพฤหัสเดี๋ยวตอนเย็น มาถ่ายคลิปนะมาถ่ายคลิปแล้วลงคลิปลงอะไรนะเพราะว่า
ครับ
ให้เวลาช่างได้หายใจนะคะ
วันพฤหัส
ในการเดินทางด้วย
ทางผมไป
อืม
วันพฤหัส
เพราะว่า
คุณไมค์สัมภาวุฒิกดหนึ่ง
เราลงก่อน เอฟ ซี ลืมอ่ะลงใกล้ๆแล้วกันเนาะ
ครับครับแล้วก็มีคุณแม่อยู่อำเภอสิรินธรถ้าแวะ
แล้ว
ผมก็จะแวะ ใหญ่มีของฝากมาด้วยนะแม่ที่อยู่พิรินทร์บอกผมไปใช่ไหมผมผ่านพิรินทร์อยู่แล้ว แกจะเห็นผมประจำ
แต่
ถ้าผมไป
คือคือวัน พฤหัสถ้าได้มาตอนบ่ายก็จะมาเอาจากช่างไปตอนบ่ายและวันศุกร์เราจะลงภาพนิ่งแบบเนี้ยให้ย้ำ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 
ได้ ได้ ถ้าคนมีฝันมาก่อนเรียบร้อยทรัพย์มาก่อนก็คือสองคนนี้เป็นช่องหลักๆที่สองล้าน
อืม
จุดกำเนิดของล้านเกิดมาจาก
อืม คือ
สองช่องนี้แหละ
คือคือที่ที่ที่แอดร้อยซับอยากอยากได้ซองล้านวันพฤหัสคือเรา
ค่ะ
ครับ
จะมาลงให้แล้วแล้ววันศุกร์เราจะย้ำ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 อย่างเดียวนะ
ครับได้
ค่ะ
นั่นแหละ
วันศุกร์ช่วงบ่ายนะคะก็พอดีเอ็ดว่างไม่เป็นไรไม่
คือ
ไม่ว่าง
ว่าง
เดี๋ยววัน
ต้องความเห็นใจนะ
เอ็ดจะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้เลยนะคะ
เอา
ย้อนดูไลฟ์สดกันได้แล้วก็จะย้ำให้เลย
รอบรอบนี้ รอบนี้
นะคะ
รอบนี้ผมเอาซองมาฉีกให้เห็นเลย
กำลังใจตอนนี้ก็ฉีก
อืม เดี๋ยว
ฉีกซองสดๆ
ซองให้ดูเลยสดๆนะคะ
ถ้า ในช่องในช่องแอดร้อยซับมีกดหนึ่งรัวหลายรัวแล้วเนี่ยขนาด
ครับ
แอดล้มไปหลายหลายแล้ว <laughs> พวกยังเข้ามาอยู่ขอบคุณนะขอบขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณในทุกการติดตามถึง
กดหนึ่งนะกดพยายาม
ช่องแอดร้อยทับจะล้มไปสี่ห้ารอบแล้ว
ครับ
ก็ยังเข้ามาดูเนาะคนกดหนึ่งไปสี่ห้ารอบแล้ว
ครับ ใครที่จะร่วมการเดินทางคนละห้าบาทสิบบาทค่าน้ำมันก็ได้ครับ
อืม ใครจะร่วมเดินทางก็เนี่ย
ค่ะ กดหนึ่งกดแชร์กดหนึ่ง
ร่วมเดินทาง
กดหนึ่ง
กดแชร์ตอนนี้
กดหนึ่งกดแชร์มาเนาะ
นะครับนี่ร่วมร่วมค่าเดินทาง
ค่ะ
ร่วมร่วมร่วมค่าเดินทาง
ร่วมค่าน้ำมันเพื่อเติมน้ำมัน
ซอง
ค่ะ
ซองรับซองที่แปดเนาะ
ตอนที่แปด
ซองที่แปดซองแรกถ้ามาวันพฤหัสแอดก็จะมาวันพฤหัส
วันที่วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่เนาะ
อืม
ค่ะส่วน
อืม
ยี่สิบสี่
มากเขาบอกว่าเลขแปดนี่เป็นเลขเฮง
วันที่ยี่สิบสี่
ถ้าได้ซองเลขแปดมา
เลขไม่สิ้นสุด
ซองที่แปด
อืม
นะคะรอบแรกน่าจะปังปังเลยอะ
ครับ แล้วก็ปังแต่ทุกทุกทุกรอบที่เอามารอบแรกแต่ทุกรอบรอบแร
รอบแรกปังเลย
รอบ
กรอบแรกแบบเออมันเป็นเรื่องที่แปลกจน
รอบแรกจะเข้า
คัน
ผมขำ
คัน
เข้าเนาะ
คันแดงนี่ทะเบียนอะไรคะที่จะไปรับซอง
แปดหนึ่งสองสอง
อืม
แปดหนึ่งสองสอง
ครับ
แปดหนึ่งสองสอง
อืม
คุณแม่ที่อยู่อำเภอสินธรจะเห็นผมประจำจอดซื้อพวกกาแฟเอ็มร้อยแค่ท่านก็จะได้เลขผมไปถูกประจำ
อืม
ยังไงก็พรุ่งนี้ ถ้าคนกดหนึ่งคุณแม่อยู่สินธรเจอกัน
ค่ะ
เจอกันทุกรอบ
คนกดหนึ่งรัวอยู่รอรอรอกดหนึ่ง
คุณแม่อยู่อำเภอสินธรนะ
แปดหนึ่งสองสองนะคะแปด
อืมอืม
ครับ
หนึ่งสองสองนี่คือรถนะคะของ
ทะเบียนรถ ที่ไปเอาช่องแม่
ช่างจรวดนะคะที่จะไปเอาเลขสองมา
คือ คือวันพฤหัสตอนเด่น
ครับ
คนกดหนึ่งมา
ครับเพราะว่ามัคคายกผมใช้ขึ้นมาและพักอยู่ฝั่งไทย
อืม
อยู่แถวฝั่งไทยพอเช้ามาผมจะเอามันจะไวเหมือนกันถ้ารอด่านเปิดมันจะสองโมง
วัน
อืม
วันนี้วันวันนี้วันพุธนะคะ
มันจะช้า
วันนี้วันพุธ
ถ้ากดหนึ่งรัวเย็นนี้ผมจะโทรไปประสานให้เขามามาพักเสียค่าพักคืนไม่กี่ร้อยแต่ว่ามันมันผมได้กลับไว
อืม
อ่ะนะคะ
ได้กลับไวหนึ่งคือขับขับช่วงตีสี่ตีสามสี่มันไม่ร้อน
อืมในคนคนก็กดหนึ่งมา
มันมันจะไม่ร้อน
รัวรัวอยู่เนี่ย
กดหนึ่งเยอะๆ
แต่คนคนคนอยากได้หนึ่ง
กดหนึ่งกดแชร์กดหนึ่งกดแชร์นะคะกดหนึ่งกดแชร์
กดหนึ่งแล้วก็กดแชร์เนาะ
แชร์ด้วย
เดี๋ยววันพฤหัสแอดจะมาลงให้แต่แอดจะไม่ไลฟ์สด
ครับ
แอดจะลงคลิปแล้วลงวันศุกร์แอดจะย้ำ เพราะกันลืมอยู่แล้ว
ย้ำ คือบางครั้งบางคนว่าทำไมต้อง ถ่ายคือเป็นการย้ำกันลืมถ้าไม่ย้ำ เอฟ ซี ตัวมาว่าออกเสียดายแล้วออกเสียดายนั่นแหละคือจะมีคนหนึ่งที่แบบต้องการให้ย้ำคนหนึ่งอาจจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมเอาเลขเก่าคือเขาเขาอาจจะดูไม่ไม่เคยดูซองเงินล้าน
อืม อืม อืมแต่คือที่ที่
ครับ
วันวันที่ออก จะย้ำเป็นภาพภาพนิ่งเดี๋ยวเป็นเป็นคลิปว่าเอาคลิปเก่ามาลง
ภาพนิ่งใช่ใช่ อืมครับ
ไม่มันแอดแอดจะแอดร้อยซับจะไม่ค่อยเอาคลิปเก่ามาลงแต่ถ้าถ้าไม่มีคลิปเก่าแอปจะเอาคลิปเก่ามาตัดเป็นภาพนิ่งให้ลง
เพราะว่ารอยซับนำโชคกับคนมีฝันจะ
อืม
ห่างกันไม่กี่กิโลคือจะอาจจะ ถ่ายสดมั่งภาพนิ่งมั่งเนาะก็จะว่ากัน
อืม จะไม่กับภาพนิ่งแล้วพอไลฟ์สดแล้วเครื่องแอปมันดับ
ครับ
<laughs>
จุดกำเนิดยืนยงคงกระพันได้มาถึงนี้เพราะ เอฟ ซี สองเพราะความขลังของเลข
เคย อืม
ผมคิดว่าซองล้านใบแรกนี่ ผมไม่รู้จะไปต่อยังไง เนาะเนาะคนมีฝันกับช่องรอยซับเนาะ
อืม
ซองแรกเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
เออเออเหตุที่แอดไม่อยาก
พระอาจารย์บอกซองล้านกีบผมยังโอ้
คุณเจนเจนนะคะขอบคุณมากค่ะคุณติ๋มขอบคุณค่ะกดหนึ่งนะคะตอนนี้เอฟซีอยากรอ
คนกดหนึ่ง
เลขซองหนึ่งล้านกีบซองที่แปด
ดวนดวนก็ตามเนาะ
ครับ
อย่าลืมวันพุธนี้ด้วยนะเพราะว่ายังเหลือหกรอบนะคะเข้าไปแล้วสี่รอบ
ครับ
เอฟ ซี เลยเชื่อนะคะซองทุกรอบนี่เข้าหกรอบนะคะอย่างน้อยสุดนี่ห้ารอบ
ครับ ห้ารอบครับ
นะคะบางรอบเนี่ยเข้าตัวเดิมเลย
เข้าตัวเดิม
นะคะวันนี้อย่าลืมซื้อตัวเดิมด้วยแล้วก็ตัวที่เหลือก็คือสองห้าเจ็ดสี่แปดเก้าแปดหกนะคะและวันนี้ก็อยากจะร่วมทำบุญนะคะก็ standby รอนะคะที่
เขาจะเดิมเรื่อยอย่าลืมซื้อตัวเดิมนะ อืม ใครอยากจะร่วมทำบุญร่วมค่า
เอ่อจะไปรับ
นะครับ
เดินทางเนาะเนี่ยขอ
ครับ
ซองวันนี้
หมายเลขบัญชีหน่อย
วันวันพรุ่งนี้
เดี๋ยว
นะคะช่างพรุ่งนี้หรือว่าวันศุกร์
พรุ่งวันพฤหัสออกเดินทางเลยครับถ้าถ้ากดหนึ่งเยอะผมเป็นหนึ่งเดินทางแต่ถ้าถ้ากดสองช้าผมไปวันศุกร์ตอนเช้า
กดหนึ่งกดรออยู่ อืมไปวันศุกร์ตอนเช้า
ถ้ากดหนึ่งช้า
แต่ท่านจะได้เลขช้าอาจจะหาไม่ทัน
บางคนเออหาไม่ทัน
เพราะว่าวัด
แต่ช่องคนมีฝันเขาจะถ่ายทอดตอนเย็นเฮ้ย
ถ่ายทอดสดเลยนะคะถ่ายทอดสดเลย
ไม่ไม่วันวันศุกร์บ่
ค่ะพร้อมก็คือ เอฟ ซี พร้อมแอดก็พร้อมอ่ะนะคะให้กำลังใจซึ่งกัน
เอฟ ซี เอฟ ซีพร้อม
วัน
และกัน
วันพฤหัสนี้
ให้ให้ให้กำลังใจคนหาเลข
คือวันวันพฤหัสนี้แอดแอดต้องมาหาแหละเพราะว่าจะได้ลงวันศุกร์แล้วเราจะย้ำย้ำให้
ให้กำลังใจ คนครับ ครับย้ำให้
อืมย้ำให้
อ่ะนะคะถ้าเอฟ
มันมัน
ซี นะคะดูไลฟ์สดนะคะย้อนดูได้เนาะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วย
นั่นแหละ ก็ เข้ามาแล้วก็กดหนึ่งกดหนึ่งก็พิมพ์รอพิมพ์รอแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม คนมีฝัน นะคะ
ก็
ซองละหนึ่งล้านกีบนะคะขอบคุณวันนี้ไลฟ์สดดีๆขอบคุณมาก
ไม่มีอะไรจะส่งท้ายไหมช่างคนนี้
ก็
นะคะสวัสดีค่ะ
ก็มี ส่งท้ายก็คือขอบคุณ
เพราะว่าไลฟ์สดมานานแล้วอืม
เอฟ ซีที่ได้ร่วมบุญมาตอนนี้ประมาณ ได้เจ็ดร้อยกว่าบาทอะที่ที่ส่งมา
อืม
ที่ร่วมค่าเดินทางอะ ที่ส่งมาแล้วมาแล้วครับ เป็นไปร่วมค่าน้ำมัน
ต้องการน้ำมันเดินทางแล้วใครจะร่วมอีกก็
ครับ ใครร่วมอีกเป็นสมทบสมทบทุนไปถวายให้ท่าน
สมทบทุนจะได้ ร่วมบุญ
ผมฝากร่วมบุญ
ร่วมบุญร่วมโชคเนาะ
ร่วมบุญร่วมโชคด้วยกัน
ร่วมบุญร่วมโชคด้วยกันบุญต่อบุญก็ได้
บุญต่อบุญครับบุญต่อบุญ ห้าบาทสิบบาท
ตามหมายเลขบัญชี
ห้าบาทยังเคยโอนมาก็ดีใจนะ
อืม อืม
ห้าบาทก็คือมันมีคุณค่าสำหรับจิตใจมา
ห้าบาทจะมีคุณค่าคือคือ
มีคนโอนห้าบาทอยู่ผมก็ดีใจนะ
อืม ก็
ครับ
มันได้น้อยก็ไม่ว่าขอให้ทุกคนมีน้ำใจให้เนาะ
โอ้ย คนมีน้ำใจน้ำใจ
ต่อบุญ
ครับใช่
ต่อบุญต่อโชคเราเราที่เราจะไปเอาซองละล้านมาครั้งนี้คือเอาบุญมาฝาก
บุญมาฝากคือเอาบุญบุญไปต่อบุญเอาบุญไปต่อบุญ
เอาโชคมาให้ เอาบุญมาฝากเอาโชคมาให้เพราะ
เอาบุญของท่านครับเอาโชคมาให้
เราเอาตัวเลขก็เหมือนกับเอาบุญมาฝากท่านได้ได้โชคจากตัวเลขนี้ท่านก็ทำบุญเนาะ
ครับ ครับถ้าไม่มีบุญต่อบุญผมว่าไม่ไม่ไม่มีซองถึงซองที่เจ็ด
อืม
เนาะผมอันนี้ผมผมพูดจริงๆเลย
อืม ถ้าถ้าไม่มีบุญต่อบุญมันเหมือนกับ
โอ้ยป่านนี้ซองผมว่าซองละล้านซองแรกก็ เฮแล้วนะตอนตอนนี้ไม่รู้จะยังไงแล้ว
อืม เหมือนเหมือนกับข่าวที่แล้วเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ก็โอนตังมาให้ช่างไป
พันกว่าบาทอ่ะ
พันกว่าบาทเพื่อไป
พันพันสามสามสิบผมจำได้เลย
ไปเอาบุญ
เอาบุญมาครับ
มาแล้วส่งบุญกลับไปให้อาจารย์นะ
ครับ ครับได้มากได้น้อยผมไม่เคยว่าคือผมไปให้ให้มาอยู่แล้วอาจจะช้าหรือเร็วคือได้มากได้น้อยไม่ซีเรียสอาจารย์ท่านว่า
อืม อืม อืม
แล้วจะให้แต่ตั้งชื่อซองละล้านคือเพื่อเป็นความเป็นมงคล
ซองละล้านมันจะได้ผ่านตลอด
ครับ ครับ
ซองละล้านผ่านตลอดเลยช่างจรวด
ครับ
มันจะได้ผ่านตลอด
ครับ
ก็ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์
ไม่เคยเรียก
ก็ถ้าพรุ่งนี้ก็พิมพ์หนึ่งมาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะได้ไปก่อนจะลงไลฟ์ก็ ขอดูตัวเลขรอบสุดท้ายก่อนเนาะ
ยินตัวเลขเด้อ ย้ำไว้ก่อนสุดท้ายแล้วซองนี้ท่านมีสิทธิ์ได้ดูแค่วันนี้นะผมจะพับเก็บแล้ว
อ่า ต่อไปก็เป็นซองใหม่
ซองใหม่ซองนี้ใครมีโอกาสดูสุดท้ายก็คือว่า เลยเป็นเลขส่งท้ายมีโชคมีลาภ
อืม มี
ซองนี้จะถูกเก็บไว้แล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ค่ะนี่คือซองที่เจ็ดนะคะ
ซองที่เจ็ด
ซองที่เจ็ดรอบสุดท้าย
เลขที่ออกแล้วก็คือสองสี่เก้าห้าห้าเก้า
ห้า หนึ่งหก
หนึ่งหก
เนี่ยครับสี่รอบ
นะคะสี่รอบนะคะยังเหลือสองห้า
ของล้านผ่านตลอด
ยังเหลือสองห้า เจ็ดสี่แปดเก้าหรือว่าแปดหก
แปดเก้าเก้าเป็นหกด้วยเด้อ
นะคะเจ็ดสี่ก็อย่าลืมหนึ่งสี่นะคะ
อย่าลืมเก้าเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าก็ได้เนาะ
งวดนี้นะคะงวดที่เจ็ดเข้าแล้วสี่รอบติดตามงวดต่อไปนะคะงวดที่แปดพิมพ์รอกดหนึ่งนะคะถ้าเอฟ
กดหนึ่งรัวๆเลย
ซีกดหนึ่งมารัวๆนะคะ
มาอย่างไว
พรุ่งนี้เจอกัน
แอดจะ ติดตามให้นะคะเพราะว่าช่างเตรียมที่จะไปรับซองที่แปดแล้ว
อืม
ลุ้นงวดสุดท้ายนะคะงวดที่เจ็ดนะคะซองที่เจ็ดอย่าลืมติดตามคนมีฝันนะคะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามลาวเพื่อนบ้านวันนี้ค่ะ
ก็ลงไลน์ยังยังไม่ลงลงยัง
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ แอดร้อยซับน้ำโชคขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะ
ขอบคุณทุกการรับชม
ขอบคุณทุกการทุกคนขอบการนั้นทุกการติดตาม
ครับ
ถึงการไลฟ์สดครั้งนี้แอดจะมีปัญหาเรื่อง
ติดขัดขัด
ขัดขัดล้มมาสามรอบสี่รอบในการไลฟ์สดแต่รอบสุดท้ายเอฟซี
ลำไยก็ลุกขึ้นมา
เอฟ ซี ก็ยังมาเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจในการไลฟ์สดครั้งนี้เนาะ สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้แอดร้อยซับนำโชคคนมีฝันที่เข้าร่วมไลฟ์สดด้วยกัน ช่างจรวดก็ขอบคุณทุกท่านแอด ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพบกัน ใหม่กับซองล้านซองที่แปด
สวัสดีครับ
ศุกร์นี้เนาะสำหรับไลฟ์สดครั้งนี้สวัสดีครับ